สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ เก้าสิบเจ็ด ต้วนหลิงเทียนเพียงยืนมองเรื่องราวตรงหน้าด้วยความเรียบเฉยเขากล่าวออกมาพร้อมประกายตาเรืองขึ้นวูบหนึ่งเจ้าไม่ได้บอกเองหรือว่าจะทำลายจุดตันเถียนของข้าแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเล่า รสชาติของการถูกทำลายจุดตันเถียนน่า เป็นคนพิการนี่สนุกสนานหรือไม่ วันนี้หากไม่ใช่เพราะเขามีอาคมจันเสี้ยวโลหิตชะตาชีวิตที่ซูถงกำลังเผชิญมิแคล้วต้องพลิกมาเป็นเขาที่สวมบทบาทนั้น ซูถงนั้นมันชั่วช้าสารเลวและหมายทำลายจุดตันเถียนของเขาอีกทั้งยังคิดล้างผลาญชีวิตเขาเช่นนั้นก็ลองให้มันลิ้มรสยาขมถ้วยนี้ดูเองเป็นไร ใบหน้าของซูถงเต็มไปด้วยโทสะร่างมันสั่นระริกวาจาสิ้นสูญมิอาจเอื้อนเอ่ยแม้เพียงครึ่งคำ มันทำได้เพียงกระอักโลหิตออกมาคำโต ภายหัวของมันมีเพียงถ้อยคำของต้วนหลิงเทียนดังก้องซ้ำไปซ้ำมาข้าเองก็อยากรู้เช่นกันว่ายามที่เจ้าต้องกลับกลายเป็นตัวไร้ค่าตัวหนึ่ง แล้วหวนกลับมาคิดถึงเรื่องนี้ มันจะเป็นเรื่องน่าหัวเราะหรือไม่ เช่นนั้นเรื่องราวทุกอย่างพลันกระจ่างแล้วต้วนหลิงเทียนมันวางแผนเอาไว้เช่นนี้มันรอให้เขาลงมือเพื่อที่มันจะตอกกลับอย่างอำมหิตเช่นนี้มันมีแผนใช้อาคมจารึกทำลายตันเถียนของเขาแต่แรกอยู่แล้ว เมื่อหวนคิดคำนั้นขึ้นมายามนี้มันก็น่าหัวเราะจริงๆตระกูลซูจะไม่มีวัน เลิกรากับเจ้าร่างกายของซูถงพลันส่ายโอนเอ็นไปมา เพราะอาการหน้ามืดจากการสูญเสียโลหิตอีกทั้งยังความแค้นสุมอกยากระบาย สุดท้ายมันทำได้เพียงกล่าววาจาย้ำแค้นเอาไว้แล้วก็สลบสลายลงไป ท่านพี่สีหน้าของสาวกตระกูลซูที่ถูกต้วนหลิงเทียนสะบั้นแขนทิ้งไปคนละข้างแปรเปลี่ยนเป็นซีดเผือดความหวาดกลัวท่วมท้นอยู่ในแววตาของพวกมัน พวกมันไม่เคยคิดถึงเลยว่าต้วนหลิงเทียนจะน่าหวาดหวั่นขนาดนี้ไม่เพียงแต่เขาจะมีพรสวรรค์ตามธรรมชาติที่สูงล้ำจนท้าทายอำนาจสวรรค์เช่นนี้แต่เขายังมีอาคมจารึกที่น่าสะพรึงกลัวนั่นอีก อาคมจารึกที่สามารถเล่นงานผู้ฝึกยุทธระดับกำเนิดแก่นแท้ได้อย่างง่าย แม้จะเป็นเขตเมืองหลวงแห่งอาณาจักรพาล่องนี้อาคมจารึกดังกล่าวก็นับว่ามีมูลค่ามหาศาล ส่วนอีกด้านตอนนี้ซูหลี่ เซี่ยวชวินและเทียนหูที่ถูกเซี่ยวหยูป้อนโอสถทองประสานกายรักษาอาการก็เริ่มฟื้นฟูขึ้นมาบ้างแล้วพวกมันกำลังพยายามลุกขึ้นยืนภายใต้การประคองของเซี่ยวหยู ยามที่พวกมันเห็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นตรงหน้าและการกระทำของต้วนหลิงเทียนพวกมันถึงกับแข็งค้างกลายเป็นตัวโง่งม ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนเผินเชิญล่ากับตัวตนของผู้ฝึกยุทธระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่สามพวกมันล้วนสิ้นหวังและคิดว่าจะอย่างไรระดับบ่มเพาะของต้วนหลิงเทียนมิแคล้วต้องถูกซูถงทำลายจนหมดสิ้นเป็นแน่ ทว่าผลลัพธ์สุดท้ายนี้กลับเกินความคาดหมายของพวกมันไปไกลโข พวกเขาคาดไม่ถึงจริงๆว่าซูถงที่วางแผนมากมายเพื่อต้องการทำลายตันเถียนต้วนหลิงเทียนกลับต้องมาถูกกระทำดั่งดาบนั้นคืนสนองตันเถียนแตกสลายด้วยน้ำมือของต้วนหลิงเทียน นี่เป็นการเย้ยหยันอย่างถึงขีดสุดแต่จะอย่างไรก็ตามตอนนี้พวกเขาเห็นต้วนหลิงเทียนปลอดภัยพวกเขาก็ระบายลมหายใจออกมาด้วยความโล่งงอกแรงกดดันบีบคั้นในใจพลันมาลายหายไปสิ้น หืมทันใดนั้นเองต้วนหลิงเทียนพลันหันไปมองทางเข้าป่าไผ่เพราะเขาจับสัมผัสบางอย่างได้ เสียงลมหวิดหวิวร่างสามร่างกำลังพุ่งมาทางนี้ด้วยความเร็วสูง เพียงเสี้ยวพริบตาราวกับเหินบินทั้งสามก็มาถึงที่เขาอยู่ สามคนนี้ล้วนเป็นชายวัยกลางคนและสามคนนั้นต้วนหลิงเทียนก็รู้จักเพียงคนเดียวเท่านั้น นิวหมังอาจารย์ของนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งฝ่ายดาวขุนพลมันเป็นอาจารย์ของซูหลี่และเทียนหูนั่นเอง ส่วนชายวัยกลางคนอีกสองคนนั้นหนึ่งแลดูแข็งแกร่งกำยำองอาจอีกหนึ่งดูสุภาพทรงปัญญา อาศัยเพียงรูปลักษณ์ภายนอกที่เด่นชัดถึงเพียงนี้ต้วนหลิงเทียนก็เดาความเป็นมาของพวกมันได้ไม่ยาก ซูถงทันทีที่ชายร่างหนาคราวน้ำตาลคล้ำเหลือบไปเห็นร่างซูถงนอนหมดสติอยู่ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นขมึงตึงเครียดเล็กน้อยเขาไม่ลังเลอะไรรีบพุ่งร่างไปประคองซูถงทันทีเขารีบโคจรพลังงานต้นกำเนิดเพื่อห้ามเลือดที่กระอักออกมาจากปากของซูถงก่อนที่จะป้อนโอสถทองประสานกายให้แก่ซูถงอย่างเร่งด่วน เกิดอันใดขึ้นคิ้วหน้าของชายร่างหนาคราวน้ำตาลกำลังขมวดเป็นปมแววตาราวกับเสือร้ายดุดันของเขาจับจ้องไปยังต้วนหลิงเทียนอย่างคาดคั้น ต้วนหลิงเทียนไม่มีทีท่าหวาดกลัวแววตาดุร้ายเช่นนี้สักนิดเขายักไหล่ก่อนที่จะกล่าวตอบออกมาสบายๆมันก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่ตัวบัดซบที่วางแผนคิดทำลายตันเถียนผู้อื่น ทว่าสุดท้ายมันก็ล้มเหลวและประสบผลเช่นนั้นเอง ชายร่างหน้าที่กำลังประคองซูถงอยู่เมื่อได้ฟังวาจาของต้วนหลิงเทียนเขาพลันสังเกตไปยังตันเถียนของซูถงและพบว่ามันถูกทำลายไปแล้วจริงๆตอนนี้เองม่านตาของเขาพลันรีลงก่อนที่จะปิดลงอย่างช่วยไม่ได้เขาลืมตาขึ้นมาอีกครั้งก่อนที่จะมองไปยังต้วนหลิงเทียนด้วยสีหน้าเคร่งเครียดทว่าท่าทางสบายๆไร้เรื่องราวและใบหน้าไม่สนโลกของต้วนหลิงเทียนทำให้เขารู้สึกตะลึงเล็กน้อยเด็กน้อยเจ้ารู้ตัวหรือไม่เจ้าสร้างปัญหาใหญ่แล้ว อาจารย์จากที่ข้ารู้มากฎของสถาบันบ่มเพาะขุนพลนั้นมีเพียง ห้ามเข่นฆ่ากันภายในสถาบันแห่งนี้ใช่หรือไม่ แต่มันหาได้ครอบคลุมถึงเรื่องการทำลายตันเถียนหรือทำให้พิการแต่อย่างใด แล้วในเมื่อมันมีตัวบัดซบที่คิดทำร้ายและทำลายตันเถียนของข้า ท่านจะให้ข้ายืนนิ่งเฉยๆไม่ตอบโต้หรือป้องกันตัวอันใดเลยหรือ ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาก่อนที่จะแบมือยักไหล่ส่ายหน้าไปมาราวกับเจนปัญญาพร้อมทั้งหัวเราะออกมาอย่างไร้กังวล นั่นเพราะเขารู้ดีว่าเรื่องนี้เขาไม่ได้เป็นฝ่ายผิดอะไรสักนิดหากไม่ใช่เพราะซูถงนั่นรนหาที่และแสหาเรื่องด้วยตัวของมันเอง หรือถ้ามันไม่คิดลงมือต่อผู้อื่นด้วยอำมหิตมันจะพบจุดจบเช่นนี้หรือ สำหรับเขาการที่มันต้องเผชิญชะตากรรมเช่นนี้ล้วนเป็นเพราะมันทำตัวเองทั้งสิ้น มุมปากของชายร่างหน้าเคราน้ำตาลถึงกับกระตุกเมื่อเห็นท่วงท่าสบายๆไร้เรื่องราวทั้งยังรอยยิ้มสนุกสนานราวกับเด็กน้อยไร้เดียงสาที่ไม่คิดว่าตัวเองจะมีความผิดใดๆเจ้าคือต้วนหลิงเทียนหรือทว่าตอนนี้เองชายวัยกลางคนที่แลดูสุภาพมีภูมิปัญญาที่มาด้วยอีกคนพลันกล่าวถามออกมา ใช่แล้วอาจารย์ต้วนหลิงเทียนหันไปรับคำชายวัยกลางคน แววตาของชายวัยกลางคนนั้นทอประกายเรืองวูบขึ้นมาก่อนที่จะกล่าวพร้อมรอยยิ้มที่แท้เจ้านี่เองต้วนหลิงเทียน เอาละหากเรื่องนี้มีความเป็นมาดั่งคำกล่าวของเจ้าจริง ทางสถาบันจะไม่เอาความอันใดกับเจ้า แต่เรื่องนี้ก็หาได้ง่ายใดนักสำหรับเจ้าไม่เพราะจะอย่างไรสถานะของซูถงในตระกูลซูเองก็ไม่ธรรมดา มันมีความสำคัญและสถานะสูงอย่างยิ่งสำหรับตระกูล เจ้าต้องระวังตัวเอาไว้ให้มาก ขอบคุณสำหรับคำเตือนอาจารย์ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับเบาๆก่อนจะแสดงความขอบคุณ ชายร่างหนาเคราน้ำตาลคล้ำเองตอนนี้ก็มองต้วนหลิงเทียนด้วยแววตาล้ำลึก ก่อนที่จะเบนสายตาไปยังชายหนุ่มที่ถูกตัดแขนทั้งสองคนเอาล่ะ เจ้าทั้งสองคนดูเหมือนจะเป็นคนของตระกูลซูใช่หรือไม่พวกเจ้ารีบนำซูถงกลับไปยังตระกูลซูเพื่อรักษาเสีย อ่อแล้วก็อย่าลืมนำแขนทั้งสองข้างไปด้วย พวกมันอาจจะยังนำไปต่อรักษาได้อีก ขอรับอาจารย์ชายหนุ่มทั้งสองที่ถูกต้วนหลิงเทียนสะบั้นแขนเผยสีหน้าขื่นขมพวกมันไปเก็บแขนและรีบช่วยกันประคองซูถงจากไปอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันเทียนหูที่ไปฟังเรื่องราวเหตุการณ์จากซูหลี่และเทียนหูจนเสร็จสิ้นก็เดินเข้ามาข้าได้ยินเรื่องราวความเป็นมาทั้งหมดจากลูกศิษย์ในชั้นเรียนของข้าทั้งสองคนแล้วเรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนหาได้มีความผิดอันใด ตัวต้นเหตุล้วนเป็นไอเด็กบัดซบซูถงนั่นทั้งสิ้น ต้วนหลิงเทียนเพียงป้องกันตัวเอง เขามิมีความผิด ชายวัยกลางคนทั้งสองคนเมื่อได้รับฟังเรื่องนี้จากเทียนหูก็พยักหน้ารับเอาล่ะแม้เรื่องนี้จะสรุปได้แล้ว แต่จะอย่างไรพวกเราก็ต้องรายงานให้รองผู้อำนวยการทราบ เอาล่ะชายวัยกลางคนทั้งสองหันมามองต้วนหลิงเทียนอีกครั้งพร้อมรอยยิ้มก่อนที่จะจากไป ทั้งสองมาด้วยความรวดเร็วดั่งสายลมขากลับก็มิต่างอันใดกับวายุกันโชกเพียงพริบตา ร่างทั้งสองก็หายลับไป อาจารย์หนิวเหตุใดท่านถึงจ้องข้าเช่นนั้นเล่าข้ารู้สึกกังวลขึ้นมาเล็กน้อยแล้วนะท่านต้วนหลิงเทียนที่สังเกตเห็นว่าหนิวหมังจับจ้องเขามาด้วยสายตาวาวโรจน์เต็มไปด้วยความปรารถนาราวกับต้องการอะไรบางอย่างถึงกับขนลุกซู่หนิวหมังร่างใหญ่ราวโคถึกผู้นี้คงมิได้มีงานอดิเรกเช่นนั้นใช่หรือไม่ หนิวหมังเมื่อถูกทักพลันรู้สึกตัวขึ้นมาและสำนึกได้ว่าตัวเองจับจ้องผู้อื่นอย่างไม่เหมาะสมเขาจึงหัวเราะออกมาอย่างสุภาพก่อนที่จะบีบหมัดหักนิ้วออกมาราวกับแก้เขินต้วนหลิงเทียนพรสวรรค์ในด้านบ่มเพาะและเชิงยุทธของเจ้านั้นล้ำเลิศนักศักยภาพของเจ้าในอนาคตแทบจะไร้ขีดจำกัด สามารถตัดผ่านไปยังระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่เก้าได้ตั้งแต่ยังเยาว์เช่นนี้ ในอนาคตหากเจ้าได้เป็นแม่ทัพใหญ่นำพากองทัพเข่นฆ่าสังหารกวาดล้างอริราชทั่วสารทิศ เจ้าจะเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่กองทัพได้มากมายนัก อาจารย์หากท่านต้องการกล่าววาจาใดท่านก็กล่าวออกมาตรงๆเถิดอย่าได้อ้อมค้อมต้วนหลิงเทียนส่ายหัวไปมาเล็กน้อยแน่นอนว่าเขาย่อมเข้าใจถึงความต้องการภายใต้คำพูดของหนิวหมัง เห็นหรือไม่ เจ้านั้นมีความตรงไปตรงมา เช่นนี้นี่ล่ะบุคลิกของแม่ทัพใหญ่เอาล่ะข้าขอกล่าวตรงๆเจ้าสนใจจะมาร่ำเรียนในฝ่ายดาวขุนพลของข้าหรือไม่ ดวงตาของหนิวหมังวาวูบออกมาราวกับจะเปล่งแสงได้ใบหน้าของมันเต็มไปด้วยความคาดหวังยามกล่าวกับต้วนหลิงเทียน สำหรับเขาเมื่อต้วนหลิงเทียนเตียนติดโตความสามารถของมันในเชิงยุทธต้องเหนือล้ำพุ่งทะยานฟ้าอย่างแน่นอน หากตัวตนสถานฟ้าเช่นนี้ถือกำเนิดขึ้นภายใต้การดูแลฟูมฟักของเขาแล้วล่ะก็นับว่าหลายปีแห่งการเป็นอาจารย์ในสถาบันบ่มเพาะขุนพลไม่ไร้ความหมายแล้ว เอิกเรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนตกอยู่ในสถานการณ์อึดอัดใจเล็กน้อยด้วยไม่รู้จะปฏิเสธอย่างไรดีให้สุภาพทว่าเมื่อเขาเงยศีรษะขึ้นมาจะกอเล่าตอบสายตาของเขาพลันจับสังเกตถึงสิ่งหนึ่งได้รอยยิ้มเริ่มปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขาอาจารย์หนิวหมังข้าว่าเรื่องนี้ท่านก็ควรกล่าวกับอาจารย์ซื่อมาของข้าก่อนหนิวหมังเองพลันจับสังเกตได้ว่าบรรยากาศมันเปลี่ยนไปมีอะไรผิดปกติกัน ตอนนี้ด้านหลังหนิวหมังมีร่างชายวัยกลางคนที่ดูสง่างามราวกับนักปราชญ์ในมือถือพัดขนนกที่กำลังพัดเบาๆยืนอยู่หนิวหมัง เดี๋ยวนี้เจ้ากล้าถึงขนาดหลอกล่อนักศึกษาในชั้นเรียนของข้าแล้วหรือ ดวงตาทอประกายของเขาจับจ้องไปยังหนิวหมัง วากซื่อหมาหนิวหมังหันกลับมาเจอซื่อหมาฉางฟงพลันสะดุ้งไปเล็กน้อยก่อนที่จะหัวเราะออกมาอย่างเขินอายฮ่าฮ่ามันเป็นแค่เรื่องล้อเล่นสนุกสนาน ล้อเล่นจริงๆต้วนหลิงเทียนเจ้าตามข้ามาก่อนซื้อมาฉางฟงสายหน้าและเลิกสนใจโคถึกอย่างหนิวหมังเขาเรียกต้วนหลิงเทียนก่อนที่จะเดินนำเข้าไปยังส่วนลึกของป่าไผ่ เอาล่ะพวกเจ้าไปหาอะไรกินกันก่อนเถอะเดี๋ยวข้าตามไปต้วนหลิงเทียนไม่ลืมหันกลับมากล่าวกับเซี่ยวหยูและพรรคพวกก่อนที่จะเดินตามซื่อมาฉางฟงไป ฮึ่มเจ้าหนูเป็นเพราะพวกเจ้าทั้งสองคนแท้ๆทำให้อาจารย์ฝ่ายดาวขุนพลชั้นปีที่หนึ่งอย่างข้าต้องเสียหน้า มีความผิดต้องถูกลงโทษพวกเจ้าทั้งสองคนต้องเป็นคนชำระค่าอาหารกลางวันให้แก่ข้าอาจารย์เป็นการไถ่โทษพวกเจ้าข้องใจอันใดหรือไม่ เสียงกล่าววาจาไร้ความเป็นธรรมซ้ำยังข่มขู่บังคับนักศึกษาดังเข้าหูต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่เขาจะหัวเราะออกมา และเสียงของเทียนหูก็ดังขึ้นไม่ข้องใจขอรับไม่ข้องใจใดๆทั้งสิ้น เท่านี้พอหรือไม่อาจารย์ เมื่อซื่อหม่าฉางฟงเดินนำต้วนหลิงเทียนเข้าป่าไผ่มาลึกพอแล้วเขาพลันชะงักเท้าลงต้วนหลิงเทียนเองก็รั้งเท้าไว้เช่นกัน เจ้านี่นะเรื่องนี้เจ้าวู่วามเกินไปแล้วซื่อหม่าฉางฟงถอนหายใจออกมา เห็นได้ชัดว่าตัวเขาเองทราบเรื่องราวความเป็นมาทั้งหมดแล้ว วู่วามอย่างไรเล่าท่านอาจารย์ต้วนหลิงเทียนไม่ได้ยอมรับหรือปฏิเสธเขาเลือกตอบคำถามด้วยคำถาม เฮ้อเจ้าก็ลงมือเกินเลยไป จริงอยู่ที่ซูถงยังไม่ตกตาย ส่วนเจ้าก็เป็นฝ่ายป้องกันตัวเองอย่าถูกต้องนั่นทำให้สถาบันบ่มเพาะขุนพลไม่กล่าวว่าอะไรเจ้าแต่เจ้ารู้หรือไม่ว่าซูถงเป็นทายาทสายหลักของตระกูลซู อีกทั้งตระกูลซูยังเลี้ยงดูปูเสือทุ่มเทให้เขาอย่างเต็มที่ นี่เพราะเขาเป็นคนที่มีศักยภาพสูงมากพอที่จะเป็นประมุขของตระกูลคนต่อไป เจ้าทำให้ซูถงพิการเช่นนี้ มันจะแตกต่างอันใดกับตบหน้าตระกูลซูฉาดใหญ่กัน แน่นอนว่าตระกูลซูย่อมไม่ปล่อยประเว้นหรือเลิกราต่อเจ้าเป็นแน่ซื่อหม่าฉางฟงส่ายหัวไปมา นักศึกษาของเขาคนนี้กล่าวได้ว่าเป็นลูกพยัคฆ์ไร้ซึ่งความหวาดกลัวใดๆอย่างแท้จริง อาจารย์ข้าเองก็ย่อมเข้าใจคำกล่าวนี้ของท่าน แต่จะอย่างไรคนเรานั้นผู้คนบนโลกนี้ล้วนมีเรื่องราวที่สมควรกระทำและไม่สมควรกระทำซูถงผู้นั้นคิดทำลายระดับบ่มเพาะของข้าการกระทำนี้ของมันได้ล้ำเส้นข้ามากเกินไปขีดความอดทนของข้ามีจำกัดนี่ก็นับว่าข้าเมตตามากพอแล้วที่ไม่ได้ฆ่ามันทิ้งต้วนหลิงเทียนกล่าวตอบออกมาพร้อมแววตาเรียบเฉยไร้ความเปลี่ยนแปลงสำหรับตระกูลซูหากพวกมันยังตอแยข้าไม่เลิกข้าก็จะให้พวกมันได้รู้สำนึก ผู้คนบนโลกนี้ล้วนมีเรื่องราวที่สมควรกระทำและไม่สมควรกระทำเพียงวาจาประโยคนี้ที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาซื่อหม่าฉางฟงก็ตระหนักถึงความเด็ดเดี่ยวทะนงและดื้อรั้นของต้วนหลิงเทียนได้เป็นอย่างดี ทั้งตอนนี้เขายังสัมผัสได้ถึงความมั่นใจจากต้วนหลิงเทียนอีกด้วยเขาทำเพียงมองต้วนหลิงเทียนด้วยแววตาลึกซึ้งก่อนจะกล่าวเอาล่ะ ข้าเองก็ไม่คิดว่าเจ้าจะรับรู้และเข้าใจผลลัพธ์เรื่องราวของการกระทำในครั้งนี้ละเอียดถี่ถ้วนดีแล้ว หากเจ้าไม่ได้ลงมือเพราะความโกรธหรือวู่วามขาดความยั้งคิด ข้าเองก็ไม่มีวาจาใดจะกล่าวอีกต่อไป หลังจากนั้นต้วนหลิงเทียนและซื่อหม่าฉางฟงก็เดินออกมาจากป่าไผ่และแยกย้ายกันไป ตระกูลซู ต้วนหลิงเทียนหรี่ตามองไปยังทิศทางหนึ่งก่อนที่จะแส่แย้ยิ้มออกมา หลังจากที่มาถึงโรงอาหารต้วนหลิงเทียนก็ไปนั่งข้างเซี่ยวหยูและลงมือจัดการอาหารจนหมด แน่นอนว่าตอนนี้เซี่ยวหยูและคนอื่นๆล้วนเป็นกังวลกับความปลอดภัยของต้วนหลิงเทียนกันทั้งสิ้น เพราะจะอย่างไรตระกูลซูสำหรับพวกมันก็ไม่ต่างอะไรกับยักษ์ย้ายตัวใหญ่ที่มีพลังอำนาจมากพอที่จะบดขยี้พวกเขาเป็นการยากที่จะต่อต้าน แต่ต้วนหลิงเทียนไม่ได้เดือดร้อนหรือสนใจอะไรเขาปล่อยผ่านเรื่องราวทั้งหมดก่อนจะกินอาหารออกมาด้วยความสบายใจเขาเพียงหัวเราะให้กับเรื่องราวอย่างไม่แยแสราวกับเรื่องราวพวกนี้ไม่ได้มีความสำคัญหรือเกี่ยวข้องอะไรกับเขา ตระกูลซูนั้นเป็นหนึ่งในสามตระกูลใหญ่แห่งเมืองหลวงและชื่อเสียงของมันก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าตระกูลต้วนและตระกูลเซี่ยวเลยสักนิด ในตอนนี้ที่หองโถงหลักของตระกูลซูคนระดับสูงของตระกูลซูล้วนรวมตัวกันครบครัน ชายวัยกลางคนสวมชุดคลุมขลิบทองนั่งอยู่เหนือสุดหลังของมันตั้งตรงดั่งหอกแหลมหว่างคิ้วฉายชัดออกมาถึงอำนาจ มันเป็นประมุขของตระกูลซูซูพออหยา ซูพออหยานั้นมีอายุล่วงเลยเข้าสู่วัยหกสิบแล้วอีกไม่กี่ปีมันก็จะกลายเป็นผู้ชราคนหนึ่ง เมื่อถึงเวลานั้นมันก็ต้องเกษียณอายุสละที่นั่งประมุขของตระกูลให้แก่คนรุ่นใหม่และคอยช่วยเหลือประมุขตระกูลคนใหม่จากในเงา ตอนนี้ดูเหมือนบรรยากาศในห้องโถงหลักจะตึงเครียดไม่น้อยที่นั่งด้านล่างถัดจากซูพออหยาเองก็ว่างเปล่าทันใดนั้นเอง เสียงย่ำเท้าดังขึ้นจากภายนอกบ่งบอกว่ามีผู้คนกำลังเดินมา ชายชราคนหนึ่งสีหน้าดำคล้ำราวกับอัดอั้นดวงตาของมันลุกโชนไปด้วยเพลิงโทสะอย่างถึงขีดสุดกลิ่นไอกระหายเลือดและจิตสังหารแผ่ซ่านออกมาอย่างยากที่จะสะกดท่าทางของมันและดูไม่มั่นคงราวกับจะระเบิดอารมณ์ออกมาได้ทุกเมื่อ ไม่นานชายชราคนนั้นก็เดินมานั่งที่เก้าอี้ต่ำกว่าซูพออหยาขั้นหนึ่งและที่นั่งนี้ย่อมมีไว้สำหรับผู้อาวุโสหลักของตระกูลซู ตัวตนของชายชราคนนี้พลันกระจ่างชัด มันคืออาวุโสหลักของตระกูลซูซูหนัน ผู้อาวุโสหลักตันเถียนของซูถงมีความหวังอันใดสำหรับการรักษาตันเถียนของซูถงหรือไม่ประมุขตระกูลซูอย่างซูผอหยากล่าวถามออกมาสายตาของมันจับจ้องมายังซูหนันขณะกล่าววาจา อีกทั้งน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง เหล่าผู้อาวุโสทั้งหลายของตระกูลซูล้วนจับจ้องมายังซูหนันด้วยสายตาคาดหวังเช่นเดียวกัน ประมุขตันเถียนของซูถงหลานข้าถูกทำลายลงอย่างยับเยินด้วยพลังของอาคมจารึกที่รุนแรงนัก ไม่เหลือหนทางใดในการรักษาแม้แต่น้อย ตลอดชีวิตนี้ของเขาไม่อาจสั่งสมพลังงานต้นกำเนิดได้อีกต่อไป น้ำเสียงของซูหนันยามกล่าวแฝงออกมาด้วยความเคียดแค้นและอำมหิต ลูกชายของเขานั้นเสียชีวิตไปเนิ่นนานแล้วทั้งหมดในชีวิตของเขาหลงเหลือเพียงหลานชายคนนี้คนเดียวเขานั้นได้ทุ่มเทความรักความเอาใจใส่และฝากฝังความหวังทั้งหมดไว้ที่หลานชายคนนี้อบรมสั่งสอนเคี่ยวกรำมันด้วยตัวเองตั้งแต่ยังเด็ก และหลานชายของเขาซูถงคนนี้ก็ไม่เคยทำให้เขาผิดหวังมันกลายเป็นรุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่งและเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์มากที่สุดของตระกูลซูในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าหากไม่ไม่มีอะไรผิดพลาดแน่นอนว่าเก้าอี้ประมุขตระกูลซูต้องถูกมันนั่งอย่างแน่นอน ทว่าในขณะที่เส้นทางชีวิตของหลานชายเขากำลังรุ่งโรจน์อย่างถึงขีดสุดและกำลังจะได้รับเกียรติยศที่สูงที่สุดตันเถียนของหลานชายเขากลับถูกคนทำลายจนย่อยยับสูญสิ้นระดับบ่มเพาะอนาคตดับวูบ กลับกลายเป็นตัวพิการไร้ค่าตัวหนึ่ง อังงงงสีหน้าของประมุขตระกูลซู ซูพออหยาหมองคล้ำลงอย่างถึงขีดสุดมันระบายโทสะด้วยการฟาดที่พักมือจนแตกกระจาย ในแง่ของพรสวรรค์และศักยภาพการทำความเข้าใจสรรพวิชาและซูถงนับว่าเหนือล้ำกว่าตัวมันในอดีตเสียอีก นั่นทำให้มันไม่กังวลเลยว่าตระกูลซูจะเจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จถึงขนาดไหนหากมีประมุขนำพาที่มีความสามารถสูงขนาดนั้นแต่ทว่าตอนนี้ทุกอย่างกลับมาลายศูนย์ต้องมาจบสิ้นลงเพียงเพราะเด็กโอหังคนหนึ่ง ท่านประมุขต้วนหลิงเทียนนั่นลงมืออำมหิตเกินไปแล้ว พวกเราไม่อาจปล่อยเรื่องนี้ไปได้ ถูกต้องหากมันไม่ถูกพวกเราสำเร็จโทษ พวกเราตระกูลซูจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนต่อไปมิต้องเดินก้มหน้าก้มตาในเมืองหลวงแห่งนี้เลยหรือ มันต้องถูกลงทัณฑ์อย่างสาสม ตอนนี้เหล่าผู้อาวุโสตระกูลซูล้วนเดือดกันทั่วหน้าพวกมันแต่ละคนบังเกิดอารมณ์ร้อนแรงอยากลากตัวต้วนหลิงเทียนออกมาสับเป็นชิ้นๆผู้อาวุโสหลักเรื่องราวครั้งนี้ข้าจะให้ท่านเป็นผู้รับผิดชอบดูแลกระทำตามที่ท่านเห็นสมควรทางตระกูลซูจะสนับสนุนท่านอย่างเต็มที่ซูพออหยาหันไปมอบหมายเรื่องราวให้แก่ซูหนันเนื่องด้วยตัวมันย่อมรู้ดี หามีใครในตระกูลซูมีความแค้นต่อต้วนหลิงเทียนลึกล้ำเท่ามันไม่ เพราะว่าซูถงเป็นหลานชายเพียงคนเดียวของมัน ขอบคุณประมุขซูหนันรู้สึกยินดีไม่น้อยเมื่อได้ฟังวาจาของซูพออหยาสายตาของมันเรืองวูบขึ้นมาด้วยอำมหิตจิตสังหารแผ่ซ่านออกมาจนทุกคนสั่นสะท้าน ตอนนี้สำหรับซูหนันไม่ว่าต้วนหลิงเทียนจะมีฐานะใดหรือเป็นใครแต่มันกล้าทำลายตันเถียนหลานชานชายคนเดียวของเขามันต้องถูกสับเป็นชิ้นๆก่อนจะโยนเข้าประตูนรก เขาไม่สนใจเรื่องราวความเป็นไปใดๆทั้งสิ้นถึงแม้เรื่องนี้จะมีสาเหตุมาเพราะหลานเขาก็ตามทั้งหมดที่เขารู้เขาจะแล่เนื้อเถือหนังต้วนหลิงเทียนทีละนิดๆจนมันตกตายเผาร่างของมันจนเป็นเถ้าถ่านสาดเทเถ้ากระดูกมันให้กระจัดกระจาย สถาบันบ่มเพาะขุนพล บนต้นไม้ขนาดใหญ่ข้างลานฝึกซ้อม วิชาก้าวมังกรจากพระสิคำสังครามรูปแบบงูเหลือมคลั่ง ต้วนหลิงเทียนนั้นนั่งบ่มเพาะมาตลอดทั้งบ่ายจนถึงยามเย็นตอนนี้เขาสัมผัสได้ว่าคอขวดของจุดชีพจรทั่วร่างเริ่มคลี่คลายลงบ้างแล้ว อืมถ้าเป็นแบบนี้คงไม่พ้นเดือนนี้ข้าต้องตัดผ่านระดับไปได้แน่นอนประกายตาต้วนหลิงเทียนเรืองวูบขึ้นมุมปากเขาค่อยๆเผยรอยยิ้มยินดีออกมา ปัจจุบันนี้ กล่าวได้ว่าเขาสามารถบ่มเพาะฝึกฝนในรูปแบบที่เหมือนกับผู้ฝึกยุทธคนอื่นได้เสียทีไม่จำเป็นต้องเสียเวลาสั่งสมพลังงานตั้มนากินสองรอบทั้งทะลวงผ่านระดับและนำมาบ่มเพาะร่างกายอีกต่อไปเพราะเขามีโอสถโลหิตมังกรที่จะรับผิดชอบเรื่องบ่มเพาะร่างกายในรูปแบบงูเหลือมคลั่งโดยเฉพาะ โอสถโลหิตมังกรเพียงเม็ดเดียวก็เพียงพอที่จะมอบพลังงานต้นกำเนิดเพื่อหลอมกลั่นเสริมสร้างร่างกายของเขาจนสมบูรณ์ได้ทันที ต้วนหลิงเทียนที่กำลังยินดีพลันกระโดดลงมาจากต้นไม้ใหญ่ก่อนที่จะเดินอย่างสบายอารมณ์ไปเฝ้าดูการประลองชี้แนะของเซี่ยวหยูและเซี่ยวชวินกับนักศึกษาคนอื่นๆที่ลานฝึกซ้อมเขาชมดูอยู่ครู่หนึ่งก็ได้เวลาเลิกเสียทีทั้งสามก็เดินออกจากสถาบันบ่มเพาะขุนพลพร้อมกันตามปกติ ต้วนหลิงเทียนระวังตัวด้วยเซี่ยวหยูและเซี่ยวชวินกล่าวออกมาอย่างจริงจังด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วงเมื่อต้องแยกทางกับต้วนหลิงเทียน ต้วนหลิงเทียนพลันหันหน้าไปมองทางทิศที่ตั้งของตระกูลซูก่อนที่จะระบายลมหายใจออกมา พวกเจ้าอย่าได้กังวลต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับคำความอบอุ่นประการหนึ่งแล่นวูบขึ้นมาในหัวใจ หลังจากที่แยกกับเซี่ยวหยูและเซี่ยวชวิน หน้าสถาบันบ่มเพาะขุนพลได้สักพักต้วนหลิงเทียนพลันหยุดนิ่งลง เนื่องเพราะตอนนี้เขาสัมผัสได้ว่าอสรพิษน้อยในแขนเสื้อส่งสัญญาณบางอย่างออกมาใบหน้าของเขาพลันเคร่งขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้เขาเริ่มแผ่สัมผัสไปรอบๆทันทีอย่างระวัง สมาชิกตระกูลซูนับว่าลงมือได้รวดเร็วดีนะ หลังจากสูดลมหายใจเข้าลึกๆร่างของต้วนหลิงเทียนพลันขยับวูบไหวทันทีเขาพุ่งตัวออกไปราวสายฟ้าหมายไปยังซอยเปลี่ยวร้างที่สังหารผู้ฝึกยุทธระดับกำเนิดแก่นแท้ขั้นที่เก้าในวันก่อน แต่ทว่าต้วนหลิงเทียนเพียงพุ่งตัวออกไปได้สองก้าวใหญ่ๆ ฟุบฟุบ ชายชราสองคนพลันปรากฏตัวขนาบหน้าหลังเขาเอาไว้ในพริบตาทำให้เขาไร้หนทางที่จะมุ่งไปด้านหน้าหรือถอยหลังย้อนกลับไป ชายชราทั้งสองคนที่ปิดทางเขาอยู่ตอนนี้ดูไปแล้วอายุของพวกมันคงอยู่ราวๆเจ็ดสิบกว่าปีแต่ประกายตาของพวกมันยังคมกล้าไม่ต่างอะไรกับเด็กหนุ่มแววตากระจ่างใสล้ำลึกของพวกมันบ่งบอกถึงระดับบ่มเพาะที่ไม่ธรรมดาสามัญอย่างแน่นอน เมื่อเห็นพวกมันต้วนหลิงเทียนก็เริ่มสำรวจตั้งแต่แรกอาศัยความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดสองชาติภพและพลังวิญญาณที่สูงส่งของเขา ก็สามารถบอกระดับบ่มเพาะคร่าวๆของชายชราทั้งสองคนได้ทันทีระดับบ่มเพาะของชายชราทั้งสองคนนี้สมควรอยู่ในช่วงระหว่างวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นที่สี่ถึงหก ในแง่ของความแข็งแกร่งแล้วนับว่าชายชราทั้งสองคนนี้อ่อนแอกว่าลุงหูผู้ดูแลทรัพย์สินขององค์ชายสามที่ต้วนหลิงเทียนสังหารไปเมื่อคืนวานมากนัก ตระกูลซูจะไม่ดูแคลนข้าเกินไปหน่อยหรือไง คิดจริงๆหรือว่าอาศัยไอ้แก่ลงผู้สองตัวอย่างพวกเจ้าจะสามารถฆ่าข้าได้ คิ้วของต้วนหลิงเทียนขมวดขึ้นมาด้วยความไม่พอใจเล็กน้อย ก่อนที่รอยยิ้มเย้ยยันจะเผยออกมาที่มุมปาก ตระกูลซูท่าทางของชายชราทั้งสองคนแสดงออกมาถึงความสับสนอย่างเห็นได้ชัดหลังจากได้ฟังคำกล่าวของต้วนหลิงเทียน ชายชราที่ยืนอยู่ด้านหน้าของต้วนหลิงเทียนจับจ้องไปยังต้วนหลิงเทียนอยู่เงียบๆสักครู่ก่อนที่จะกล่าวออกมาพร้อมประกายตาอำมหิตต้วนหลิงเทียนดูเหมือนตัวเจ้าจะมีศัตรูมากมายมิน้อย แต่จะอย่างไรพวกเราก็มิใช่คนของตระกูลซู หืมไม่ใช่คนของตระกูลซูงั้นหรือต้วนหลิงเทียนรู้สึกผิดคาดเล็กน้อยที่เขาเดาผิด หรือว่าจะเป็นคนขององค์ชายห้า หรือที่แท้พวกมันมาจากตระกูลต้วน